นี่จะออกลูกเองได้ตามธรรมชาตินะครับ เราก็เอาแม่ออกนะครับ แล้วก็ให้เหลือแต่ลูกนะครับ ที่ลูกก็จะใหญ่นะครับ ลูกก็จะใหญ่แล้วก็ทีนี้ ก็จับลูกนะครับ สร้างรายได้ต่อได้นะครับ แต่เราต้องมีการเปลี่ยนนะครับพ่อแม่พันธุ์ทุก 1-2 ปี ไม่งั้นลูกจะไม่ค่อยโตนะครับ จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จะโตช้านะครับ แหก็ใหญ่แหก็หนักอยู่ละอู้ ดูครับ รอบนี้เยอะกว่าครับเยอะ อู้ แต่รอบนี้ต้องลากไปนะครับ นี่ฮะ ดูครับทับทิมสวยๆใหญ่ๆ
นี่จับหลักของ
<laughs> ลากไป โอ้ เยอะเลยครับ โอ้ แบก นี่เรียกว่าแบกปลา แบกปลาจริงๆ สังเกตว่าปลาจะไม่ค่อยอ้วนเนาะ ครับถ้าปลามันอ้วนมันจะไม่ค่อยมีลูกเนาะไขมันมันเยอะ
ไม่ก็ช่วงนี้เราให้อาหารปลาแค่มื้อเดียว
ให้แค่มื้อเดียวด้วยให้อ้วนมันก็จะยังมันจะไขมันเยอะจะไม่ค่อยมีลูก นี่นะครับโอ้โห สีสวยๆสดๆ เอาไป ทอดกระเทียมไปราดพริกไปนึ่งมะนาว ไปต้ม สดๆหวานๆเลยแบบนี้ เมื่อวานไปบ้านของพ่อตาแม่ยายเอาบ่อแกขุดไว้แกลงรอบที่สองรอบแรกก็ลงไว้บ่อใหม่เนาะมันก็ปลามันก็เยอะแต่มือใหม่เลี้ยงไม่เคยเลี้ยงก็ให้อาหารบ้างไม่ให้อาหารบ้างแกเลี้ยงปลาประมาณ500ตัวนะแต่หมดอาหาร รอบแรกหมดอาหารประมาณ5กระสอบ ปลา ก็ใหญ่เยอะๆเลยรอบนี้แกเอาไปปล่อยตอนนั้นน้ำมันท่วมปล่อยหลังน้ำท่วมคิดว่าแต่ไม่มีปลาช่อนไปปล่อยไปปลาช่อนหนูไล่กัดกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนึกว่าแต่หมดไม่หมด เมื่อวานไปหว่านอู้แกให้หมดว่าหมดอาหาร2กระสอบเองปลา
เมื่อวาน
ไซส์นี่แหละ
ก็เมื่อวานจะบอกอยู่ก็เลยหยีไอ้บอยไปไหนอีกก็ไม่เห็นบ้านปิดเนาะ
ปีไปช่วงบ่าย
ก็เลยเมื่อเช้าก็เลย ไปเติมน้ำมันเลยเห็นรถเดี๋ยว
ครับ
เราโทรบอกก็ได้
ไซส์นี่แหละเมื่อวานนี่ปลาหมดอาหาร2กระสอบเอง ได้ไซส์นี้เลยเมื่อวาน
โอ้
หมดอาหาร2กระสอบ คิดว่าแต่จะไม่มีปลาเหลือ
นี่ก็ ไอ้นี่พอนี่จะเข้าถึงหน้ามันแล้วเราก็ต้องให้ส่งเวลาแล้ว เร่งแล้ว